ครับวันนี้เดี๋ยวพรจะพามาคุยเรื่องยาง Michelin LTX Trail นะครับ ที่นพร ใช้มาได้ประมาณ 10 เดือนนะครับ วิ่งมาประมาณ 30,000 โลนิดๆนะครับ แล้วก็เป็นรถ Fortuner นะครับ ที่นพรใช้มานะครับ ก็อาจจะแคบเนี่ยครับ เพราะว่าจอดอยู่ในโรงรถนะครับ ก็สถานที่อาจจะไม่กว้างนะครับ ก็อันนี้เราดูยางนะครับที่เราวิ่งมาประมาณ 30,000 โลนิดๆนะครับ ก็วันนี้ก็เปลี่ยนมาตอนที่เลขไมล์อยู่ที่ 134,000นะครับ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ 165,000นะครับว่าประมาณ 30,000 โลครับวิ่งใช้งานมา 30,000 โล หรือ 10 เดือนนะพรใช้งานมาประมาณ 10 เดือนนพรเปลี่ยนช่วงเมษายนนะครับ วันที่ 21 เมษายนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น วันที่ 19 เดือน 2 นะครับ ใกล้ใกล้ก็ใช้งานมาประมาณ 10 เดือนนะครับ ใกล้ จะครบ 1 ปีแล้วนะครับ วันนี้เราก็วิ่งไปประมาณ 30,000 โลนิดๆนะครับ เนี่ยครับดอกยางที่เราใช้งาน อันนี้รถเราวิ่งในเมืองนะครับ เราวิ่งต่างจังหวัดนะครับ ก็วิ่งต่างจังหวัดก็คือมวกเหล็กกรุงเทพนะครับ ที่เราใช้มาครับเจ้า Michelin LTX Trail ครับก็ดอกยาง ค่อนข้างสวย อันนี้เป็นยางเบอร์ 265 60 18 นะครับ Michelin LTX Trail นะครับดอกยางค่อนข้างจะสวยนะครับ ใส่แล้วหล่อ ก็ไปจอดปั๊มก็มีเพื่อนๆมาถามนะครับว่าจัดมาราคาเท่าไหร่ นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นล้อหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูล้อหลังนะครับ ก็นี้จะเป็นล้อหลังครับนพรก็สลับยางมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ดอกยางล้อหลัง ก็ดอกยังดูเต็มนะครับเพราะวิ่งมาประมาณ 30,000 กิโลแล้ว ก็รถอาจจะยังไม่ล้างนะครับ แต่ตาที่เปลี่ยนเราเปลี่ยนมาตอน เนี่ยครับ สตาเปลี่ยน มาตอนปี 23ตอนนี้ 24แล้วครับ ก็ประมาณเกือบเกือบ1 ปีแล้วนะครับ ก็ใส่มาจะครบ 1 ปีแล้วนะครับ Michelin LTX Trail ใช้ดีนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่มองหายางนะครับ เจ้า Michelin LTX Trail ครับนพรแนะนำเลยนะครับ ยางค่อนข้างโอเคนะครับ ก็เป็นยางที่ยึดเกาะดีครับแล้วพรก็ใช้มา ช่วงหน้าแล้ง แล้วก็เข้าช่วงหน้าฝนนะครับ แล้วก็มาช่วงหน้าหนาวค่อนข้างจะโอเคครับขับลุยฝนได้ค่อนข้างดีนะครับ มั่นใจได้ครับ ดอกยางค่อนข้างกว้างนะครับ ดอกยางของเขาค่อนข้างจะกว้างครับเนี่ยฝ่ามือเต็มฝ่ามือครับเนี่ยครับ ก็ดอกยางมันลงพื้นเต็มนะครับ ก็ ดอกมันใหญ่ครับมีร่องรีดน้ำ ร่องรีดน้ำค่อนข้างใหญ่ครับก็ดอกมันจะใหญ่หนึ่งเวลาวิ่งมันอาจจะมีเสียงมั่งนิดหน่อยนะครับก็ไม่ดังเกินไปนะครับก็ดังนิดนึงนะครับไม่ดังมากนะครับนพรใช้มาประมาณ30,000 โลแล้วก็ยังโอเคนะครับก็เสียงอาจจะมีมากนิดหน่อยนะครับ แก้มยางมันสวยออกแบบได้ดีนะครับ เนี่ยครับแก้มยาง ของแก้มดอกข้างยางก็สวยครับ เพื่อนท่านใดมองหานะครับตัดสินใจนะครับก็ที่จะเปลี่ยนนะครับก็นพรแนะนำนะครับ Michelin LTX Trail ครับออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับค่อนข้างใช้ดีนะครับ นพรก็แนะนำเพื่อนๆที่ทำงานนะครับ ก็ไปเปลี่ยนมาก็หลายคันแล้วนะครับ ก็เวลาไปจอดตามปั๊มนะครับหรือไปจอดตลาดก็บางคนก็เข้ามาคุยกับเราครับว่า ใส่แล้วเป็นยังไงขับดีไหมลื่นไหมเสียงดังไหมบางคนก็มาถามเราก็บอกว่าโอ้ใส่แล้วโอเคครับ เสียงก็ไม่ดังครับก็มีบ้างนิดหน่อยครับไม่ดังมาก ก็ไม่ดังเหมือนกับพวกยางออฟโรดนะครับยางออฟโรดมันจะดังกว่าเพราะว่ายางออฟโรดดอกมันจะใหญ่กว่านี้ครับ หน้ายางดอกมันจะใหญ่กว่านี้ครับมันจะมีเสียงดังอันนี้ดอกมันไม่ใหญ่ครับมันก็ใหญ่นิดนิดนึงไม่ใหญ่มากก็ เก็บเสียงได้ระดับหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าพาไปดูตอนที่เราเปลี่ยนมาว่าเราเปลี่ยนมาเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นพรก็ไปเปลี่ยนยางมาวันที่ 21 เมษายนนะครับปี 2566 นะครับ ก็เลขไมล์นะครับที่เราเปลี่ยนตอนนั้นก็ 134,261 กิโลนะครับ ก็ไปเปลี่ยนที่โรบินสันสระบุรีนะครับ ตอนนี้เลขไมล์นะครับของเจ้ารถ Fortuner นะครับตอนที่เราเปลี่ยนมาก็ 134,000 นะครับ ตอนนี้ก็เลขไมล์ก็ 165,779 กิโลนะครับ เราก็ใช้งานมาแล้วประมาณ 30,000 กิโลนิด 30,000 โลนิดๆนะครับ ก็วิ่งไปแล้วนะครับก็หลังจากที่เราเปลี่ยนมาตอนนั้นอยู่เลขไมล์อยู่ที่ 134,000 นะครับตอนนี้ก็เลขไมล์อยู่ที่ 165,779 โลนะครับก็วิ่งมาแล้วประมาณ 30,000 โลนิดๆหลังจากที่เราใช้งานนะครับนี่เราก็เป็น ผู้ใช้จริงนะครับหลังจากที่เราใช้งานมา ใส่กับรถเจ้า Fortuner นะครับเราก็วิ่งมา ช่วงเมษานะครับ ช่วงหน้าร้อนแล้วก็เข้ามาช่วงหน้าฝนนะครับ แล้วก็มา ช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าร้อนนะครับ ก็ใช้งานมาได้ประมาณ ยังไม่ถึงปีนะครับ ใกล้ๆจะถึงปีแล้วนะครับ เราก็วิ่งไป 30,000 กิโลนะครับ ก็ใกล้จะถึง 1 ปีแล้ว หลังจากที่เราใช้งานมาครับ ก็เจ้า Michelin LTX Trail นะครับมาเป็นยางที่โอเคนะครับ ก็อาจจะมีเสียงมากนิดหน่อยนะครับ แต่คนก็มีเสียงของนพร ก็มีเสียง ดังเวลาวิ่งที่ความเร็ว100ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีเสียง บ้างนิดหนึ่งครับ ก็ดังไหมดังตอนที่เราใส่กับช่วงแรกๆครับ กับช่วงที่เราวิ่ง แรกๆเราวิ่งยังไม่ถึง100โลครับ แล้วก็มาช่วงนี้เราวิ่งมา 30,000 โลนิดๆก็ความดังมันก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับอาจจะดังเพิ่มมานิดนึงนะครับ ตอนที่เราใส่แรกๆเราก็จะไม่คุ้นเสียงนะครับของเจ้ายางมิชลินนะครับ เราก็ไม่คุ้นเสียง มันก็จะมีเสียงดังเวลาเราใช้ความเร็ว90 ถึง 120 นะครับ มันก็จะมีเสียงดังนะครับ พอเราวิ่งมาได้ประมาณ 5,000 โล 10,000 โลนี่ครับ มาถึง 30,000 โล มันก็มีเสียงดังขึ้นมา นิดนึงนะครับ ก็ไม่มากครับ นิดเดียวครับ ก็ดังนิดนึงครับ ไม่ถึงกับ ดังมากนะครับ ก็เราไม่มีเครื่องวัดนะครับว่าดัง ทำดังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ฟังจากเสียงครับ เวลาเรา ขับรถประมาณความเร็วอยู่ที่ 100 ครับ 100 100 110 120 นะครับ แล้วก็ฟังเสียง เวลาผู้โดยสารคุยกันนะครับ เขาก็จะคุยกันเสียงดัง เพราะว่าเสียงยางรถ สี่ล้อครับ วิ่งค่อนข้างจะเสียง มันค่อนข้างจะดังนิดนึงครับเวลาคุยกันก็จะเสียงดังนิดนึงครับก็ฟังจากเสียงคุยกันนะครับว่า ถ้ายางมันเงียบ ไม่มีเสียงเราก็จะคุยกันเสียงเบาๆอันนี้รถมันวิ่งครับเสียงยางมันดัง เราก็จะคุยกันเสียงดังครับ ฟังจากเสียงที่คุยกันก็จะเสียงดังนิดนึง ก็ดังของนพรก็ไม่ถือกับดังมากนะครับไม่ถึงกับดังน่าเกลียดนะครับ มันก็ดังนิดนึงครับ ถ้าใครเคยใช้เจ้า Michelin LTX Trail ครับ ถ้าวิ่งทางไกลนะครับ ไม่ได้วิ่งในเมืองนะครับ ถ้าวิ่งในเมือง ก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับ มันค่อนข้างจะเงียบนะครับในเมือง ถ้าเราวิ่งนอกเมืองครับ ทางไกลยาวๆ100-200 โลครับ เราก็จะได้ยินเสียงชัดเจน เวลาเราคุยกันกับเพื่อนครับ เราก็ต้องคุยเสียงดังนิดนึงเพราะว่าเสียงล้อมันค่อนข้างจะมีเสียงดังนิดนึง ก็ไม่ถึงกับดังน่าเกลียดนะครับ เพราะว่าดอกของเจ้า Michelin LTX Trail ครับ มันเป็นดอกยางค่อนข้างใหญ่ครับ เป็นดอกยางใหญ่สไตล์พวกยางออฟโรดนะครับ สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางลูกรังนะครับ แต่นพรก็ยังไม่เคยลองทางลูกรังสักครั้งเดียวนะครับ หลักๆรถนพรก็ วิ่งทางไกลนะครับ ก็จากมวกเหล็กเข้ามาในกรุงเทพนะครับเป็นหลัก เวลาวิ่งบนถนนหลวงครับ มันก็จะมีเสียงไม่ว่าจะวิ่งถนนคอนกรีตถนนลาดยาง ก็เสียงก็ไม่ต่างกันมากก็มีเสียงดังมั่งเบามั่งก็อยู่ที่พื้นผิวถนนนะครับ เวลาเราวิ่ง บนทางด่วน ก็ไม่แตกต่างกันนะครับ ยกเว้นว่าเวลาเราวิ่งบนทางด่วน ถ้าเราวิ่งช่วงหน้าฝนนะครับ เวลาเราวิ่งบนทางด่วน เวลาเราวิ่งใกล้ กำแพงครับ เวลาเราเหยียบน้ำครับ มันก็จะมีเสียงดังขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราเข้าใจว่าเสียงที่มันดังขึ้นมาครับ มันเข้าใจว่ารถมันเหยียบน้ำแล้วน้ำไป กระเด็น ปะทะช่วงกำแพงอาจจะมีเสียงสะท้อนทำให้รถทำให้เสียงดัง แรกๆเราอาจจะไม่คุ้น เราก็ตกใจนิดนึงเวลาเราเหยียบน้ำรถเราวิ่งเลนขวาเวลาเหยียบน้ำมันก็จะเสียงดัง ดังแบบเราตกใจครับ เราไม่เคยใช้ยางแบบนี้เราก็จะตกใจหนึ่งพอเราขับมาเรื่อยๆครับ ช่วงหน้าฝนครับเราก็จะเริ่มชินของเสียงของเจ้า Michelin LTX Trail เวลาเราวิ่งใกล้กำแพงบนทางด่วนนะครับ หลักๆก็เรารู้แล้วว่ามันจะวิ่งใกล้กำแพงมันก็จะเสียงดัง เราก็จะมาวิ่งอยู่ที่เลนกลาง เราจะไม่วิ่งเลนขวานะครับ เพราะว่าวิ่งเลนขวา เวลามันเหยียบน้ำมันก็จะมีเสียงดังขึ้นมานิดนึงครับ เวลาถ้าเราวิ่งเลนกลาง ก็ไม่มีเสียงครับปกติ นพรคิดว่า มันเป็นเสียงสะท้อนนะครับ เวลารถมันล้อมันเหยียบน้ำน้ำมันกระเด็นไปโดนพวกกำแพง จะมีเสียงสะท้อนของเสียงยางเสียงน้ำครับมันทำให้รถเสียงดังเราอาจจะไม่คุ้น เราก็เข้าใจว่าเราก็วิ่งเวลาฝนตก เราก็วิ่งเลนกลางดีกว่า จะได้ไม่เสียงดัง ถ้าวิ่งบนถนนหลวงปกติมันก็ไม่มีเสียงครับ เวลาเหยียบน้ำมันก็มีเสียงปกติทั่วไปครับ มันไม่ดังเหมือนกับวิ่งบนทางด่วนนะครับ ถ้าวิ่งบนทางด่วนมันก็จะมีเสียงดังนิดนึงเพราะว่ารถเราวิ่งใกล้กำแพงเสียงรถเสียงล้อปะทะกำแพงมันก็จะมีเสียงอยู่แล้วครับ ถ้าเราวิ่งลุยน้ำ ช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าวิ่งบนถนนหลวงช่วงหน้าฝนก็เสียงดังปกตินะครับ ไม่ดังจะเกินไปจะมิชลินเจ้า LTX Trail เวลาวิ่งช่วงหน้าฝนค่อนข้างจะโอเคนะครับ เข้ากรุงเข้าโค้งค่อนข้างจะมั่นใจได้ครับก็ว่านพรขับมาครับ ช่วงหน้าร้อนแล้วก็เข้าหน้าฝนครับ วิ่งฝนตกลุยฝนตกหนักตกหนัก ตกหนักตกเบานพรก็ขับลุยฝน ก็ใช้ความเร็วประมาณ 110 120 นะครับเป็นบางช่วงเวลาเข้าโค้งก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับยางค่อนข้างจะ ยึดเกาะถนนได้ดีนะครับค่อนข้างจะโอเคครับนพรก็ชอบเจ้า Michelin LTX Trail นะครับ ร่องยางสวยครับดอกยางใหญ่ ขอบแก้มยางมันก็สวยนะครับนพรชอบแก้มยางของเจ้า Michelin LTX Trail ครับดูแล้วมัน มันสวยครับพอใส่กับรถ Fortuner แล้วมันดูสวยครับเวลาไปจอดที่ไหนก็มีคนถามนะครับนพรก็ไปจอด ตามปั๊มจอด ที่ทำงานนะครับเขาก็มีเพื่อนๆมาถามนะครับว่าซื้อมาราคาเท่าไหร่ ดูแล้วมันสวยดีเขาก็ไปใส่มานพรก็แนะนำเพื่อนไปใส่มา ประมาณ 6-7 คนแล้วนะครับที่เขา มาคุยกับนพรนะครับเพื่อนที่ทำงานของนพรก็ไปใส่มา3คันนะครับเขาจะเป็นพวกรถ D-Max นะครับเป็นล้อขอบ17เขาก็ไปใส่เจ้า Michelin LTX Trail ครับลายเดียวของนพรนะครับ เขาก็ไปใส่มาแล้วเขาบอกว่ายางมันสวยใส่แล้วรถมันดูดีดูหล่อครับเต็มล้อมันดูเต็มครับมันล้อมันลงพื้นเต็มหน้ายางมันกว้างครับมันจะไม่เหมือนยางติดรถนะครับเจ้า Michelin LTX Trail ครับ ถ้ายางติดรถครับหน้ายางมันจะไม่กว้างนะครับมันจะเป็นแก้มป่องๆนะครับพอเรามาใช้เจ้า Michelin LTX Trail ครับหน้ายางมันจะ ลงพื้นนี่เต็มถนนนะครับหน้ายางมันค่อนข้างจะกว้าง ใส่แล้วมันดูดีดูเท่ครับนพรก็ ใส่มาได้ประมาณ น่าจะประมาณ10 เดือนนะครับน่าจะยังไม่ถึงปีนะครับนพรใส่มาช่วงเมษานะครับก็วันที่21หลังเมษาครับก็ใส่มาแล้วประมาณ10 เดือนครับน่าจะประมาณ10 เดือนนะครับก็ใช้งานมาได้จะเกือบปีแล้ววิ่งมาก็ 30,000 โลนิดๆก็ถือว่าโอเคนะครับ Michelin LTX Trail ครับถึงจะมีเสียงดังมั่งก็ ไม่ดังจนน่าเกลียดนะครับก็รับได้ครับเราก็ใช้มาค่อนข้างจะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวซื้อ ชุดที่2แล้วก็คงใช้เจ้า Michelin LTX Trail เหมือนเดิมนะครับอันนี้เราก็เพิ่งมาลองใส่เป็นครั้งแรกครับ แต่ราคามันก็แรงพอสมควรนะครับนพรว่าราคามันแรงนิดนึง ขนาดขอบ17นะครับ ก็ยัง 20,000 กว่านะครับอันนี้เราของนพรเป็นขอบ18ก็ราคาที่นพรใส่มาก็ 20,000 ขึ้นนะครับ 20,000 กลางๆนะครับ ก็แต่ละร้านแต่ละที่ก็อาจจะขายราคาไม่เท่ากันนะครับนพรก็ไปเปลี่ยนจากที่ บีพิกมานะครับนพรก็อาศัยว่าไปเปลี่ยนที่บีพิก เราก็อาศัยว่าเราใช้บริการของบีพิกครับเราก็สะดวกเวลายางรั่วเวลาสลับล้อสลับยางมันก็ง่ายครับเราไปสลับที่ไหนก็ได้ครับถ้าเราไปใช้บริการร้านประจำเราอยู่ที่สระบุรีครับเวลาเราไปสลับล้อครับเราต้องวิ่งไปสลับล้ออย่างเดียว เราก็ไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้นะครับอันนี้เวลาเราเข้ามาทำงานในกทมครับ เรามาจะไปสลับล้อเราก็จอดรถทิ้งไว้เวลาเรามาทานข้าวเราก็จอดรถทิ้งไว้เราก็ให้เขาสลับล้อเสร็จแล้วก็มารถแล้วก็ขับไปทำงานมันก็สะดวกเราเวลาเติมลมเราไปเติมลมที่ไหนก็ได้นะครับ ว่าของนพรได้เติมลมปีประมาณถึงปี นพรดูในสติ๊กเกอร์มันจดไว้ว่าเติมได้ถึงปี68นะครับ ก็ได้ประมาณ 3 ปีนะครับ เติมลมฟรี 3 ปีนะครับ 68สติ๊กเกอร์นพรจะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับเขา ลงไว้ว่า เติมลมฟรีได้ถึงปี 68 นะครับ ก็นพรก็ไปสลับล้อมาแล้วนะครับ 1 ครั้งนะครับ ยังไม่ได้สลับ1 ครั้งนี่สลับตอนที่เลขไมล์ ตอนที่สลับ 1 ครั้งครับนพรวิ่งไปประมาณ 10,500 โลนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้สลับนะครับ เราไปสลับมาแล้ว 1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสลับอีกครั้งที่ 2 ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้สลับนะครับ สลับแค่ครั้งเดียว สลับยางนะครับ ก็ไม่มีค่าบริการนะครับ สลับยางฟรีนะครับ ก็ทริปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนพรก็จะมาคุยเรื่องยางเจ้ามิชลินนะที่นพรใช้งานมาประมาณ10 เดือนวิ่งมาประมาณ 30,000 โลนิดๆนะครับ ก็มาคุยว่าใช้แล้วเป็นยังไงขับดีไหมมีเสียงไหม ก็เจ้า Michelin LTX Trail ครับ เป็นรถเจ้าเราใส่ยางเจ้าใส่กับรถ Fortuner มันค่อนข้างจะขับดีนะครับ ค่อนข้างจะทรงตัวดี ถามว่านุ่มเงียบไหม มันก็นุ่มนะครับ เพราะว่ามันใส่กับรถ Fortuner มันนุ่มอยู่แล้ว เดี๋ยวไปลองยังไม่คนนพรยังไม่ได้ไปถามเพื่อนนะครับว่าใส่กับรถพวก D-Max ขับแล้วมันนุ่มหรือเปล่านพรไม่ได้ถามเพื่อนนะครับนพรก็ ใส่กับ Fortuner นพรว่ามันก็นุ่มนะครับ ก็เงียบไหมนพรก็ว่ามันก็โอเคนะครับ มันก็ไม่ดังแบบน่าเกลียดนะครับ มันก็มีเสียงนิดหน่อยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเงียบบางคนอาจจะบอกว่าดังบางคนอาจจะบอกไม่ดังก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับ ความคิดก็อาจจะไม่ตรงกันนะครับ ก็วันนี้นพรก็มาคุยเรื่องยาง Michelin LTX Trail ครับ อาจจะไม่มี สาระนะครับ อาจจะคุยได้ไม่มีสาระนพรก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับยางนะครับนพรก็มาคุย ว่าเราซื้อยางเจ้า Michelin LTX Trail มาจ่ายไป20,000 กว่าเกือบเกือบ30,000นะครับว่า มันคุ้มค่าเงินที่เราจ่ายไปไหมครับว่าใส่แล้วเป็นยังไง ว่ามันใส่แล้วดีไหม ว่าขับแล้วมันเป็นยังไงขับดีไหมอย่างเงี้ยนพรก็มาคุยว่าเราใส่มาแล้ววิ่งไป 30,000 โลโอเคนะครับ เสียงก็มีดังนิดหน่อยขับค่อนข้างจะโอเค วิ่งหน้าฝนหน้าร้อน หน้าหนาวก็โอเคครับก็ค่อนข้างยึดเกาะได้ดี ขับลุยฝนก็ขับมาแล้วนะครับค่อนข้างจะโอเคนะครับลุยฝนก็ค่อนข้างจะ มั่นใจได้ครับ ยังขับลุยฝนเข้าโค้งยังไม่มีท้ายสะบัดนะครับนพรยังไม่เจอนะครับว่าเวลาเข้าโค้งหนักๆช่วงฝนตกหนักๆก็ยังไม่มีรถไม่มีอาการรถสไลด์นะครับนพรใช้มานะครับ ขับช่วงหน้าฝนนะครับ วิ่งทางไกลต่างจังหวัดนะครับ เข้าโค้งขึ้นเขานะครับ ก็ใช้ยางตัวนี้มายังไม่มีอาการแบบว่าขับขึ้นเขาเข้าโค้งแรงๆยังไม่มีอาการแบบรถท้ายสไลด์หรือท้ายปัดนะครับ ยังไม่มีนะครับ ก็ยางมันค่อนข้างจะยึดเกาะได้ดีนะครับนพรก็ใส่แล้วก็มั่นใจครับเพราะว่า ดอกยางมันค่อนข้างกว้างนะครับขับแล้วมั่นใจครับอาจจะมีเสียงบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเรารับได้ครับเราก็ ใช้ตัวนี้มา เดี๋ยวชุดต่อไปแล้วก็ใช้เจ้า Michelin LTX Trail เหมือนเดิมนะครับแต่ชุดนี้เราก็ใส่กับเจ้า Fortuner ไปแล้วครับ ชุดต่อไปแล้วก็คงจะใช้ตัวนี้เหมือนเดิมเพราะว่าใส่แล้วมันดูดีดูหล่อนะครับ ก็ทริปนี้อาจจะไม่มีสาระก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ทริปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ สวัสดีครับ